สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาตามติดแก๊งปลาละคอกอีกคนหนึ่งนะครับ น้องชูใจ เพชรบ้านแพง หว่างสองสาม สามสี่มื้อหั้นน้องก็ลากลับบ้านเนาะครับเนาะ ไปสอบ ตอนนี้น้องก็กลับขึ้นมาแล้ว น้องก็ผ่านในการทดลองงานจากบอสโจแล้วเนาะ เห็นบอสโจว่าเมื่อคืนว่าน้องผ่านแล้ว เมื่อวานนี้ก็เริ่มต้นการทำงานมื้อแรก ก็ได้ดีใจนำน้องล่ะครับ เมื่อวานเห็นภาพตอนที่น้องบอสโจนั่งอยู่เทิงเก้าอี้ น้องนั่งอยู่พื้น ฟังผู้บริหารบอก ผู้บริหารสอน แล้วรู้สึกว่า เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับเนาะ อบอุ่น ที่บอสโจให้แง่คิด บอกสอนในทางที่ดี น้องก็นั่งฟัง แล้วก็น้องนั่งกราบ นั่งอยู่พื้น นั่งกราบบอสโจ นั่งอยู่เก้าอี้ นิสัยดีเนาะครับเนาะ น้องคนนี้แหม รับมาแต่ละคนนี่ นิสัยดีนะผมว่า ทำจากการกระทำของน้อง ทำแบบจากใจจริงเนาะ ขอบคุณบอสโจ เห็นแล้วมันก็เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับ อบอุ่นแล้วก็รู้สึกดีนะครับ สำหรับที่มองเห็นแล้วรู้สึกดี เด็กน้อย อายุ 18 ปี ลาวก็สอบแล้วล่ะเนาะ ก็ได้มาอยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง คณะครูก็ดีดีเนาะ คณะครูโรงเรียนน้อง มาส่ง มาส่งน้องอยู่หมอลำ แล้วก็บอกลูกศิษย์ แนะนำลูกศิษย์ บอกจั่งซั้นจั่งซี้ก็ดีเนาะ ก็ดีใจนำน้องอีกคนหนึ่งแหละเนาะ น้องชูใจ ที่เข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องคงจะพักการเรียนไปแล้วเนาะครับเนาะ จบ ม.6 นี่ พักการเรียนมาอยู่นำสาวน้อย ก็เห็นข่าววี่แววของน้องชูใจอยู่ช่องวัน ที่มาสัมภาษณ์น้อง โอ้ ว่าไม่ธรรมดาเด้อครับ ช่องวัน ช่องวัน 31 เห็นบอสโจว่าสิมาสัมภาษณ์น้องชูใจ แต่หาเวลาว่างทันได้เหมาะ ช่องวันที่มาสัมภาษณ์น้องเร็วๆ นี้ล่ะ ก็ดีใจนำน้องอีกคนหนึ่งเนาะ แก๊งปลาลูกคอก เพิ่งก้าวเข้ามาก็รู้สึกว่า ก้าวเข้ามาในทางที่ดีๆ นะครับ ทั้งน้องก็นิสัยดีเนาะ บอสโจรับแต่ละคนนี่การันตีเลยล่ะ นิสัยดีนะ อายุน้อยๆ อนาคตก้าวหน้า ก็ดีใจนำน้องแล้วเนาะ น้องได้มาอยู่นำสาวน้อยเต็มโตแล้ว เพราะว่าทดลองงานผ่านแล้ว เก็บเกี่ยวประสบการณ์ หัดร้องหัดรำหลายๆ หลายๆ แนว หัดร้องหัดรำเพลิน เพื่อจะให้เจ้าของอนาคตดีขึ้น ผมว่าเพิ่นนี่ ปีสองปีก็ก้าวหน้า แก๊งปลาลูกคอกสองคน เทิงมานะเทิงชูใจนี่ สิไปได้ดีนะครับ เริ่มฉายแววมาแล้วครับ แต่ละคนเนาะ ฉายแววออกมา ก็แสดงความดีใจกับน้องนำแหละเนาะ น้องชูใจ เร็วๆ นี้ช่องวันก็สิมาสัมภาษณ์น้อง อ๋อ ช่องวันมาสัมภาษณ์นี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดอีหลี ก็ดีใจนำบอสโจเนาะ เห็นแต่ว่าสิไปรับโล่รางวัล หลายโล่อยู่ล่ะ ผมว่าในปีนี้ ทั้งโล่ยูทูบ คนติดตามที่เข้าหา 2 ล้านคนแล้ว บ่แม่นสิถึง 2 ล้านแล้วติครับ แล้วก็รับโล่เกี่ยวกับวงการหมอลำอีก โอ้ สุดยอดอีหลี ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็แสดงความดีใจนำครับ ปีหน้า แถวๆ ปีหน้าก็ถ้ามาเบิ่งหมอลำอยู่บ้านผมเด้อครับ วันที่ 14 มีนา ปี 67 ครับ ไปจ้างเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พอดีมาฉลองโบสถ์เนาะ โบสถ์อยู่วัดป่าบ้านของผมก็แล้วแล้วครับ เพิ่นไปจ้างหว่าง 3-4 อาทิตย์ที่มานะครับ ถ้ามาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่บ้านดอนทอง ดอนศรีวิไลเด้อ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง จ้างเรียบร้อยแล้วครับ วันที่ 14 มีนา ปี 67 ครับ พอดีละ ฤดูกาลใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮาจะได้เบิ่งความเปลี่ยนแปลงของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายรูปแบบนะเนาะครับเนาะ เห็นแต่บอสโจว่าฤดูกาลหน้าสิใหญ่กว่าเก่า ก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ้านผมนะครับ บ้านดอนทอง ดอนศรีวิไล วันที่ 14 มีนาครับ ปี 67 มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ้านผมเด้อครับ งานฉลองโบสถ์ครับ สร้างโบสถ์เรียบร้อยแล้ว ฉลอง มาร่วมกันทำบุญนะครับ มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ฤดูกาลหน้าครับ ปี 67